สวัสดีครับ สวัสดีช่องศรีธนนชัยทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แน่นอนครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านครับ ขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกับอีก สี่สิบห้า นาทีทุกคน ก็อีกประมาณ สิบห้า นาทีหนังคายอ้อก็จะฉายแล้วรอบสื่อมวลชน ตอนนี้นอนอยู่ที่หน้าโรงหนังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันว่าฉากไหนเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาพบรรยากาศเปิดตัวหนังคายอ้อรอบสื่อมวลชนเนี่ยถือว่าจบลงไปอย่างสวยงาม ทุกคนอาจจะได้เห็นผ่านทางไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอนอยู่ในงานนอนรู้สึกตื่นเต้นมากเลยโดยเฉพาะช็อตที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินออกมาเดินพรมแดงเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยให้กำลังใจแล้วก็กรี๊ดกันสนั่นเลย นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนอีสานทุกคน แน่นอนครับตอนนี้ใกล้เวลาที่หนังจะฉายแล้วเดี๋ยวเราไปดูหนังกันก่อนแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน นี่จ้าทุกคน เอฟ ซี เยอะมาก ไม่รู้เขารอใครนะ แต่เราก็ ไปสแกนตั๋วหนังเดี๋ยวไปซื้อป๊อปคอร์นกันก่อนดีกว่า นี่ดาราศิลปินก็มากันเยอะมากทุกคน นี่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เยอะ นู่นไง นี่เดี๋ยว ซื้อป๊อปคอร์นกันก่อนไหม คิวยาวไหมเนี่ย นี่ครับ ภาพบรรยากาศถือว่าคึกคักมากทุกคน โรงหกโรงเจ็ด
อ๋อ มันให้ออเดอร์เองเปล่าหรือว่าไปสั่งตรงนั้น
สั่ง นี่ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูก่อน เดี๋ยวเราจะเข้ากันแล้ว ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มกับอีกสี่สิบเก้านาทีทุกคนก็ถือว่าใกล้แล้วแหละ ตอนนี้ teaser หนังเรื่องอื่นๆหรือว่าโฆษณาหนังอื่นๆเข้าหมดแล้ว แล้วก็สองทุ่มเนี่ยหนังเริ่มฉาย เดี๋ยวกำลังจะซื้อป๊อปคอร์นกันก่อน แล้วก็จะเข้าไป รับชมหนังคายอ้อรอบสื่อมวลชนกันรู้สึกตื่นเต้นแล้วทุกคนเราเตรียมกระดาษทิชชู่มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ซับน้ำตากันหรือเปล่า นี่ทุกคนภาพบรรยากาศที่ เดอะมอลล์บางกะปิทุกคนเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะถือว่าสุดยอดมาก คนคึกคักมาก เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากทุกคน แล้วข้างหลังนั่นก็คือครูตั้มนครินทร์นี่ exclusive สุดๆ เรามาดูหนังพร้อมๆกับดาราศิลปินอีกมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียว นี่นะครับ ก็คือภาพบรรยากาศความรักความศรัทธาของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มาร่วมส่งกำลังใจกัน มาร่วมให้กำลังใจกันในหนังคายอ้อรอบสื่อมวลชน และแน่นอนครับฉายจริง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่า เอฟ ซี น่าจะเข้าไปดู เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วที่จะเข้าไปดูนนท์ก็เช่นกันนนท์ดูโรงรอบนี้เสร็จแล้วก็จะไปดูอีกรอบหนึ่งในรอบธรรมดา เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมารีวิวกัน เอาจริงๆนะตอนนี้รอป๊อปคอร์นแหละ <laughs> รอป๊อปคอร์นก่อน ถ้าเกิดว่าป๊อปได้ป๊อปคอร์นแล้วเดี๋ยวก็เข้าโรง อีกประมาณ สิบ นาทีหนังฉายทุกคนตื่นเต้นมาก ทุกคนเราเข้ามาแล้วแล้วได้ป๊อปคอร์นด้วยป๊อปคอร์นเป็นของซูเปอร์แมนไม่เป็นไรแต่ว่านี่แหละครับมาถึงโรงเจ็ดแล้วตื่นเต้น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  นี่ทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับก็ค่อยๆทยอยเข้ามา นี่ ดูหนังคายอ้อ <laughs> สุดยอดมากสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ไหมไปพี่แถว E ใช่ไหมฮะ
ไม่อะไร เอช สิบเอ็ด
โอ้ เอช สิบเอ็ด น่าจะไม่ข้างหลังก็ข้างหน้า โอเคไปเดี๋ยวไปเข้าโรงพร้อมกัน ไปครับในโรงหนังเขาไม่ให้ถ่ายคลิปไม่ให้ถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายรูปนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่หนังจบเนาะ
นะฮะตอนนี้กำลังทยอยกันเข้ามาเนาะ นะครับโอ้ดีใจมากเลย
คนลืมไปมันเป็นรอบพิเศษสามารถถ่ายได้อยู่
โอ้โห สุดยอดมาก
น่ารักมาก เอฟ ซี
ขอเสียงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อยครับผม ขอเสียงแฟนคลับให้พี่บอสโจนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม ครับผม
เดี๋ยวกำลังทยอยกันเข้ามาเนาะนะครับเราดีใจมากด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นปีเศษที่ผมรอคอยนะครับมาถึงวันนี้ก็ดีใจมาก เนาะอ่าเดี๋ยวเอาพูดก่อนแต่ละคนอ่ะส่งมาให้พี่ออมแอมก่อนเนาะ
ค่ะออมแอมเพชรบานเพ่งรับบทเป็นอีแววค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะเบลนิพาดารับบทเป็นคำแพงค่ะ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องเบื้องหนังกันอย่างมวลซืนเด้อนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบานแพงค่ะรับบทเป็นน้องอิงค่ะ ฝากในเด้อค่ะเด้อฝากเชียร์หนังในเด้อค่ะภาพยนตร์ไพ่อ่อ ขอบคุณค่ะ
เออสี่รอบแล้วพอคนว่า ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
การทัศนะนะครับ หลังจากจบเรื่องนี้ครับอย่าด่านะครับ ครับผมหักหลายๆนะเด้อ ขอบคุณครับ
ครับลูกสาวพิธนาครับผม ฝากเบื้องหนังนะครับฝากมีความสุขกับหนังนะครับแล้วก็ฝากภูมิใจนะครับเพราะว่ามื้อนี้คนอีสานพาหนังเรื่องนี้มายิ่งใหญ่ครับครับหัวหน้าเขาพามาฮอดตรงนี้แล้ว ซอยแช่ซอยบอกกันต่อนะครับผมมวลตรงใดบ่ดีมองใดก็เขามาคุยเขามาบอกกันได้ครับผมฝากด้วยนะครับเด้อ
สวัสดีครับผมนิกนรพลเพชรบานแพงครับผม จักเป็นจักแผ่แล้วบักเลย ครับ เออผมขอ อันอันได้เบาเล่นเบาอีหลีไก่มันหูเนี่ยเด้อนะครับ ครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกเหมือนต้องเตมากๆนะครับบอสโจด้วยบารมีผมพูดกับพี่โจหลายครั้งมากเลยว่าแบบนี่คือบารมีของคนมีบารมีจริงๆนะครับการที่จะรวบรวมผู้หลักผู้ใหญ่อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนมาร่วมงานได้เยอะขนาดนี้ต้องเตก็ยังพูดนะครับและที่สำคัญที่สุดครับผมว่ามันบ่มีรอบสื่อ ของหนังเรื่องใดที่เปิดจากโรงครับพี่โจ วันนี้เราเปิดกันกี่โรงนะครับน่าจะสอง สองโรงหรือสามโรงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของหนังไทยขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยครับ
ค่ะน้องน้ำแข็งทิพวรรณค่ะรับบทเป็นเกตค่ะวันนี้ก็ฝาก ทุกคนแบบเชียร์ด้วยวันนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะทุกคนก็ตื่นเต้นโดยเฉพาะพี่เน็กนะคะในตัวเรื่องวันนี้ ต้องฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะต้องขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้อยากอยากจะพูดเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบจะน่ารักแล้วก็เยอะขนาดนี้อุ้ยน่ารักมากๆขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับดิวธีรพัฒน์เพชรบ้านแพงครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากฝากภาพยนตร์คายอ้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็จะรักพี่ดิวมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วยพี่น้องนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แต่วันนี้นะครับเราจะได้ดูก่อนใคร วันนี้รอบสื่อนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูหนังจบแล้วนะครับพรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยๆทั่วหน้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเสื้อมาแจกด้วยนะฮะห้าตัวเท่านั้นอ่า
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามีเสื้อมาแจกด้วยไหนเสื้อห้าตัวจ้าอยู่ไหนจ้า
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าครับ
อ่าสองฝั่งอ่า
โอเค
เอา lucky number ก็แล้วกัน
ครับ
อ๋อมีสิบตัว
สิบตัวมีสิบตัว
เราจะแจกกันแบบไหนผมไม่รู้เลยตอนนี้คือผมจะเดินดูว่าอะไรยังไงอะไร สิบคนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าทุกคนมันจะนานไปไงเพราะเราจะไปลงหน้าทองอ่าคนไหนที่นั่งโต๊ะ มีคำว่าแปดยกมือเลยครับ ห้ามขยับนะครับห้ามขยับครับ นี่คือเลข lucky number ของผมนะครับของสาวน้อยเพชรแพงยกมือครับถึงสิบคนไหมครับ
พอดีเลย
เกินบ่เมมถ้าเกินเราเชิญออกมาข้างนอกแล้วก็ปล่อยยิงฉุบกันนิดนึงก็ได้ไหมหรือยังไง ออกมายากไหม ถ้ามีเวลาไหมถ้ามีเวลาออกมาออกเอาเชิญค่ะออกมาเลยฮะคนไหนที่มีแปดออกมาเลยฮะ คนไหนที่มีแปดรีบออกมาเลยฮะรอลุ้น
ที่นั่งใครมีหมายเลขแปดออกมาเลยครับ
อ่าคนไหนนั่งแปดนะฮะ
ทุกคนมันมีกิจกรรมในโรงหนังด้วยน่ารักมากบอสโจแบบมาต้อนรับ เอฟ ซี อ่าสาวน้อยแล้วก็เอฟ
เอาเอา
ซีน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเรียกได้ว่าวันนี้
มาแล้วแสดงว่าแปดหมดอยู่แล้ว
มีความอุ่นตั้งแต่เข้ามาในโรงหนังเลยทุกคน
อ่าถึงยี่สิบคนไหมถ้างั้นจะถ้า
แต่ว่าปกติแล้วอ่ะ
ครบยี่สิบคนไหม
โรงหนังเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะ แต่ว่านี่ยกเป็นกรณีพิเศษทุกคน
ฮะ เกินบ่ พอ จับคู่ใช้ไงปรับปรับอ่ะแจกเยอะถ้ามีเกินก็ไม่เป็นไรเอาเสื้อมาต่อปรับคู่จับคู่กันแล้วก็เป่ายิงฉุบเลยคนไหนชนะคือได้มามาเริ่มจากหันหน้ามานี่กันเดี๋ยวใจเย็น
อ่าเอาเอาเลยเอาเลย
อ่าอ่าฝั่งคนละข้าง เอาฝั่งคนละข้าง
คู่ไหนก็ได้คู่ไหนก็ได้
อ่า อ่า
นี่เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะฮะที่บอสโจแจกเสื้อเนาะทุกคน
อ่า อ่าคนไหนชนะเรายกมือนะฮะเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะฮะนับหนึ่งสองสามก็จะ
รูเมทเข้ารอบ
โอ้เกือบยี่สิบตัวอยู่ตัวละ
บรรยากาศถือว่าอบอุ่นมากทุกคนดูดิ
อ่ะโอเค
โอ้
ผมนับหนึ่งสองสามนะครับต้องคนชนะได้นะครับเตรียมตัวนะครับ ครบคู่ไหมครบคู่พอดีไหม อ่าโอเคนะฮะ ไหนเศษอีกบ่ ไหนคนไหนเศษ ไหนคนไหนเศษมาได้เลยให้คนแรกเลยไปมาคนแรกได้เลยโชคดีอ่ะอ่าคนแรกไปนี่ถือว่าท่านโชคดีไปเพราะว่าบ่ เลี้ยงตัวเล่าบ่มีผู้ใดเลือกเล่า อ่า ฮะ
พอดีพอดีพอดีพอเศษพอเศษ
เอาพอดีมาแล้วเจ้าเจ้าฟ้าโอ้ยสัตว์โอ้ยไม่ เอา
สิบคู่สิบคู่พอดีเลย
เออ อ้าวโอเคถ้างั้น อ้าวฟังนะครับขอให้โชคดีสำหรับคนที่ได้รับเสื้อคายอ้อนะครับผมนับหนึ่งสองสามเตรียมตัวเลยนะครับ เศษอีกยุติผู้ได้อีกเดี๋ยวนี้
ไหนเศษตรงไหน
ยังอีกยุติ
อ๋อมันมีเศษอยู่คนนึง
เอาเอาเอาออกมาออกมาเจ้า
อ่ะไอออกมาออกมา ออกมา
เออเอาเตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามนะครับปล่อยยิงฉุบนะครับคนชนะคือคนได้เสื้อครับหนึ่งสองสาม ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียว คนคนเสมออยู่ครับคนเสมออยู่ อ่ะคนชนะแจกคนชนะไปอ่ะอ่ะพีทเดินแจกคนชนะไปก่อน คนชนะแล้วคนแพ้ออกไปเลยฮะแพ้กับชนะให้เหลือคนเสมอเดี๋ยวจะเป่าอีกครั้ง
เออ
อ่าเสมออยู่ครับเสมออยู่ อ่ายินดีกับคนที่ได้นะครับเอาคนในเสมอเมื่อกี้เอาไหมครับหนึ่งสองสาม อ่ะคนนี้ชนะอ่ะให้คนชนะนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็คือ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็แล้วกัน
เจ้านี่มาน้ำดวงอีหลีเนาะ
คนนี้ชนะครับ คนนี้ชนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
คนไม่มีดวง
เอากันลงให้มันพร้อมกันเน่
หนึ่งสอง
เอ้ย ได้แล้วเรียบร้อย ไอ้ซับก่อนเด้อครับเด้อ
สุดยอดครับทุกคน
แมนครับ
เดี๋ยวไปเจอกันตอนหนังจบเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กันฟังตอนนี้หนังใกล้จะฉายแล้ว
อยากให้ได้รับประสบการณ์กันเต็มๆพอได้เบิ่งเสร็จแล้วขั้นแมนว่ารู้สึกจังได จังเอาไปรีวิวไปบอกต่อ
ดูหนังจบแล้วทุกคน มีน้ำตา มีน้ำตาซึม ต้องยอมรับว่ามีน้ำตาซึมกันบ้างแหละ ใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าใจแน่นอน เปิดฉากแรกมาก็ขนลุกแล้วทุกคน แล้วก็มันดำเนินเรื่องเหมือนจะ ผูกเรื่องไว้ในตั้งแต่ช่วงแรกๆทุกคน ผู้กำกับผูกเรื่องไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ แล้วมันค่อยๆคลายปม คลายปม คลายปม แล้วก็ มันก็จะมาเก็ตตอนหลัง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะอ๋อ อ้าว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อยากให้ทุกคนมาดูครับ เป็นหนังดีๆของคนอีสานอีกเรื่องหนึ่งที่ เรียกได้ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับก็ยิ่งมาให้กำลังใจกัน เป็นหนังที่ ตอนแรกก็ ลุ้นว่า จะทำออกมาได้ดีไหม แต่ ทำออกมาได้ดีครับ นนมี แอบน้ำตาซึมหลายซีนอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่านี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นธรรมชาติมาก สิ่งหนึ่งเลยที่นนเห็นก็คือความธรรมชาติของ นักแสดงแต่ละคน นักแสดงหลายๆคน ที่มีความสามารถของตนเองอยู่แล้ว ขอบคุณบอสโจครับที่มีโอกาสได้สรรสร้างหนังของคนอีสานออกมาให้พวกเราได้ รับชมกัน ให้กำลังใจแล้วก็ขอเชิญชวนพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ใครที่ ยังไม่ได้ดูหรือว่าอยากจะดูเข้าไปร่วมให้กำลังใจแล้วก็ไปรับชมหนังคายอ้อพร้อมกัน เพื่อที่จะผลักดันหนังอีสานให้ เผยแพร่สู่สากล